มาค่ะมาค่ะ ผัดเส้นขนมจีนนะคะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน นะคะ เห็นไหมคะ กินได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน ใส่ผักชยา ฟางตุ้ง ผักบุ้งนิดหน่อย ไม่อร่อยก็เททิ้งไป อร่อยก็กินให้มากหน่อย กินได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ใส่ผักหนึ่งกระทะ ไข่สองลูก เส้นมีอยู่ถ้วยเดียว เน้นไปทางผัก กินไล่ กินไม่ไล่ก็ต้องกิน กินให้ไล่ กินไม่ให้ไล่ก็ต้องกิน เพราะมันไม่มีอะไรจะกิน นะ กินไล่ก็ต้องกิน กินไม่ไล่ก็ต้องกิน เพราะมันไม่มีอะไรให้กิน เข้าใจบอกฮึ เข้าใจไหม เสร็จแล้ว ว่าทำเสร็จแล้ว น่ากินไหม อย่าลืมนะ มันไม่มีอะไรกิน กินไรก็ต้องกิน